วีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้
อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับ
แบ่งปัน
มาถึงแล้วนะครับสำหรับทีมงานของตุ่นบินลพบุรี
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
โชว์เครื่องบินบังคับนะครับมีต่อขันทีที่ไหน
ปลัดานมือ
มีตุ่นบินลพบุรีที่นั่น
ที่น้องให้ จะมัน
แต่รำคาญซะเหลือเกินเสียงดังเนี่ยค่อยดูแปด
บูโดหาบขมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิต
มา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 โชว์ก่อนเลยครับตุ่นบินลพบุรี
เวยความ
เดี๋ยวมาเบิร์นเครื่องก่อน
แบ่งฟ้า อยู่ป้อม
มาเลยอ่า
กอดปืนยืนยามตีสาม
มาแล้วครับตุ่นบินลพบุรี
เสียงโอละ
เห่าอย่างม้าครับคนนี้
มาหัวใจครวญว่า
มาตรงจากตลาดไทยเลยนะครับ
บ้านเด อยู่ป้อมในนอน
พรุ่งนี้โชว์ที่ไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ตีสามกว่ากว่าเสียงโอ
พรุ่งนี้นะครับโชว์ที่เทศบาล
แม่ มา
อ่างทองใช่ไหม
ใจครวญว่า
วันนี้มาโชว์ที่นี่ก่อน
คิดฮอดบ้านเด
อ๋อเทศบาลห้วยแสลงใช่ไหม อ๋อห้วยแขลง เดี๋ยวชมโคโยตี้กันนะครับ
ไปได้ยัง
สำหรับการชมการแข่งขันไว้เพียงแค่นี้เดียว หลังจากจบ